Grow and Grow เกษตรมือโปรใช้อะมิโนโปรตีน ช่วยลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ช่วยลดต้นทุน
ก็วันนี้ก็ขออนุญาตมาสัมภาษณ์พี่เล็กนะคะ พี่เล็กปลูกอ่าข้าวโพดนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยร่วมนะคะตำบลวังทองอำเภอภักดีชุมพลค่ะ พี่เล็กคะอยากถามว่าพี่เล็กใช้อะมิโนเอ็มโกตัวกล่องนะคะ กี่ซีซีคะ
สองดีซีจ้ะ
สองซีซีแล้วตัวเอท็อปนะคะ ใช้กี่ซีซี
ห้าจ้ะ
ห้าซีซีฉีดกี่ครั้งแล้วครับพี่เล็กเนี่ย
ครั้งเดียวจ้ะ
ครั้งเดียวตอนนั้นที่ว่าอ่าโอ มาไอข้าวโพดพี่เล็กยังเล็กๆอยู่เนาะ
จ้ะ
พอฉีดปุ๊บปรากฏว่า ข้าวโพดพี่เล็กนี่โตมากพี่เล็กพอใจไหมคะ
พอใจจ้ะ
พอใจและประทับใจเอ็มโกของเรามากไหม
ประทับใจจ้ะ
พี่เล็กพี่
เดี๋ยวผลผลิตดีกว่าปีกายจ้ะ
คนละเรื่องเนาะ
เออ
คนละเรื่อง ลูกชายก็ชมแล้วชมอีกเนาะพี่เล็กเนาะ
อ่า
ว่าปีนี้แม่หาอ่าอาหารพืชมาให้ กับข้าวโพดนะคะ แล้วก็ข้าวโพดสวยมากค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ก็เลยมาถ่ายให้ดูนะคะ พี่เล็กบอกว่าฝั่งฝั่งต้นไม้นั้นปีที่แล้วไม่ได้นะพี่เนาะ
ไม่ได้เลย
อ่าไม่ได้เลยเนาะแต่ตอนเนี้ยปีเนี้ย
แต่ปีนี้
ปีนี้ได้แล้วพี่เนาะฝั่งทางนี้ก็เขียวงามนะพี่เนาะ
ค่ะ
พี่เล็กก็จะใช้อะมิโนเอ็มโกต่อไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมพี่
ใช่
อ่าแล้วมีการแนะนำพี่น้องด้วยใช่ไหมพี่
<laughs>
อ่า
กำลังตัดสินใจกันอยู่
กำลังตัดสินใจกันเยอะแยะเตรียมตังค์ใช่ไหมพี่ <laughs> กำลังเตรียมตังค์เนาะพี่เนาะ
<laughs> ช่วงนี้กำลังเตรียมอยู่
กำลังเตรียมอยู่ก็ไม่เป็นไรนะพี่เนาะก็เดี๋ยวเรามาติดตามกันอีกรอบนะพี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่เล็กค่ะ
ชีวิตสู้วิกฤตของแพง